โรงเรียนประถมนนทรีตั้งอยู่ในพื้นที่เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนส่วนมากอยู่ในชุมชนแออัดของเขตยานนาวา เขตคลองเตย และเขตสาทร จากบริบทของโรงเรียนทำให้การจัดการศึกษามีรายละเอียดจุดเน้นที่มีความพิเศษกว่าการจัดการศึกษาแบบทั่วไปคือ นอกจากบริหารวิชาการที่เป็นมาตรฐานแล้ว เรามุ่งเน้นเรื่องการเอาใจใส่พัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล ที่เรียกว่าการสร้างระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เพราะระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คืองานของครูในฐานะผู้เป็นที่พึ่งของนักเรียน โรงเรียนประถมนนทรีได้บริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ยุทธศาสตร์ประถมนนทรี 6 4 1 1. หมายถึงนักเรียน ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญการพัฒนาทั้งปวง 4. หมายถึง กระบวนการในการแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน ประกอบด้วย ปัญหา สาเหตุ สำเร็จ และวิธี 6. หมายถึง ภาคีเครือข่าย 6 ทิศ ในการร่วมแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน สู่การเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข สืบเนื่องจากระบบการบริหารโรงเรียน ด้วยความตระหนักรู้สู่การลงมือปฏิบัติ SPT 357 สู่ยุทธศาสตร์ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประถมนนทรี 6 4 1 ทำให้เรามั่นใจว่านักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด เป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพ เรียนดี มีความสุข